นะฮะลูกหนี้ที่เป็นหนี้เนี่ย จะสิ้นเดือนแล้วจะหาเงินที่ไหนมาผ่อนเนี่ย ผ่อนแล้วจะเหลือเงินมาซื้อกับข้าวให้ลูกอะไรเงี้ยเครียด เพราะฉะนั้นก็หาทางบรรเทาความเครียดบรรเทาทุกข์ประชาชนนี่แหละผ่านช่องทางต่างๆหนึ่งในนั้นเขาจัดเป็นมหกรรมร่วมใจแก้หนี้โอ้โหเนี่ยทำแบบออนไลน์ ปรากฏว่าเปิดให้ลูกหนี้เนี่ยนะครับได้มาลงทะเบียนแบบออนไลน์ เพื่อภาครัฐจะมาช่วยเหลือในการแก้หนี้เนี่ย นะครับหลังจากมาลงทะเบียนปิดลงทะเบียนกันไปแล้วเนี่ยก็สามารถช่วยลูกหนี้ได้อีกกว่า 180,000 ราย มหกรรมร่วมใจแก้หนี้เนี่ยนะครับผมชอบคำพูดนี้มากเลย มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนคืนลูกหนี้ให้เดินต่อได้ มีหนี้อย่าหนี เพราะหนียังไงก็โดนฟ้อง เพราะโดนฟ้องแล้วหนักกว่าเดิมอีกนะเพราะฉะนั้นมีหนี้อย่าหนี นะครับเข้าไปหาภาครัฐมหกรรมร่วมใจแก้หนี้เนี่ยกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็จับมือกันให้ลงทะเบียนแบบออนไลน์แล้วเขาก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ต่างๆเลยว่าเป็นหนี้ประเภทไหน ลงทะเบียน 26 กันยายน 65 ถึง 31 มกราคม 66 มีคนมาลงทะเบียนเนี่ย 188,000 กว่าคน รวมแล้วประมาณ 410,000 กว่ารายการ หมายความว่าบางคนเนี่ยมาลงทะเบียน แต่ปัญหาหนี้มีหลายรายการเช่นอาจจะมีหนี้บัตรเครดิต อาจจะมีหนี้บัตรกดเงินสด หนี้ผ่อนรถผ่อนบ้านเงี้ยหลายรายการรวมแล้ว 400,000 กว่ารายการจากแสนกว่าคน นี่คือแบบออนไลน์นะท่านผู้ชมครับเปิดให้ลงแบบออนไลน์เลยไม่พอ เขาบอกเอาไม่เป็นไรสัญจรไปหาเลยก็ได้นะครับไปที่นนทบุรีขอนแก่นเชียงใหม่ชลบุรีสงขลา ตะเวนไปทั่วทุกภูมิภาคที่จังหวัดใหญ่ๆเลย ก็ไปรับเรื่อง ในการแก้ไขหนี้ของประชาชนของลูกหนี้อีกประมาณ 33,000 กว่ารายการ มูลค่าหนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ 23,000 ล้านบาท หนี้ส่วนใหญ่ เป็นหนี้บัตรกดเงินสด บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล และสินเชื่อรถยนต์ นะสามสินเชื่อบนเนี่ยกว่า 75% ครับเขาบอกว่าวิธีการแก้หนี้เวลาที่มีลูกหนี้เดือดร้อนมาเนี่ยนะครับมหกรรมร่วมใจแก้หนี้แนวทางในการแก้ไขปัญหาของภาครัฐ แน่นอนครับที่สำคัญที่สุดคือลดจำนวนเงินผ่อนรายเดือนหลังจากนั้นเขาก็ยังเน้นในการเสริมสร้างรายได้ให้ด้วยนะครับเขาก็จะมีช่องทาง นะฮะหารายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาอีก และให้ความรู้เรื่องการบริหารจัดการการเงินด้วย รายรับรายจ่าย นะครับถ้าเกิดเรามีรายรับ มากกว่ารายจ่ายอย่างนี้มันก็เหลือ กระทรวงการคลังกับธนาคารแห่งประเทศไทยนี่นอกจากเขาจัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้แล้วเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า ปีที่แล้วนี่เป็นปีที่ประกาศเป็นวาระแห่งชาติเลยในการแก้ไขปัญหาหนี้สินประชาชนเนี่ย เขาก็จัดช่องทางต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับ เช่นทางด่วนแก้หนี้ นี่เป็นช่องทางในการขอความช่วยเหลือด้านการชำระหนี้ถ้าลูกหนี้มีปัญหาเดือดร้อนสุดๆแล้ว อยากจะให้ภาครัฐช่วยเหลือนะครับก็มาที่นี่เลยสายด่วน 1213 หรือ www.1213.or.th นะครับก็ยังมีหมอหนี้เพื่อประชาชน นะครับแนะนำวิธีการแก้ไขหนี้แล้วก็การสร้างรายได้เพิ่ม www.bot.or.th/app/doctordebt นะครับ คือจริงๆท่านพิมพ์เนี่ย <laughs> หมอหนี้เพื่อประชาชนนี่แหละขึ้นมาเลยผมเข้าไปดูแล้วเขาจะมี คลิปสอนนะครับในการเสริมสร้างรายได้ให้กับประชาชนและอีกหนึ่งช่องทางคลินิกแก้หนี้ นะครับในการที่จะมาปรับปรุงโครงสร้างหนี้หลักๆเลยนะให้กับพวกบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดและก็สินเชื่อส่วนบุคคล สายด่วน 1443 ท่านผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นผลงานสำคัญเลยนะชิ้นโบแดงของรัฐบาลเลยล่ะต้องบอกงั้นเลย เพราะหนี้สินของประชาชนนี่ถือว่าโอ้โหเป็นปัญหาที่แบบใหญ่โตมาก คนที่เป็นลูกหนี้แล้วมีหนี้ สินล้นพ้นตัวเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยมันจะกว่าจะผ่านไป จะหาที่ไหนมาผ่อนมันปัญหารุมเร้ามันเครียดเหลือเกิน ภาครัฐให้ความสำคัญ แล้วก็เป็นผลงานที่เด่นชัดมากนะฮะ การช่วยเหลือลูกหนี้หลายแสนรายมูลค่าหนี้หลายหมื่นล้าน